น้องเกษตรกรที่ต้องการแบบรุ่นประหยัดรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าเดือนนี้เห็นทางโรงงานเขาบอกว่าโปรโมชั่นพิเศษเลยเหลืออยู่แค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เป็นไงส่งฟรีไหม
ดู หมื่นหกพันเก้าร้อยบาทครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแล้วครับ
ตอนแรกที่เห็นออกมาเปิดตัวใหม่อยู่ที่ สองหมื่น
ใช่ครับ
สองพันเก้าร้อยแต่หลังจากนั้นก็ลดมาที่
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นแบบให้หลายๆคนได้ตัดสินใจลดเหลือเพียงแค่
อืม
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ก็เลยพามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรมีล้อเลื่อนในการที่จะหมุนเห็นไหมครับเนี่ยหมุนได้ฟรีแบบนี้เลย
ครับ เห็นว่าสั้นๆคือไม่มีหัวบทนะ
อ่ามันก็จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าหัวบดเวลาเอาไปแล้วพี่น้องเกษตรกรไม่ค่อยได้ใช้เขาก็เลยตัดออกพอตัดออกปุ๊บมันก็เลยทำให้ราคาลดลง
อืม ใช่ครับ
นะครับหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทสีข้าวได้
สีข้าวได้
สามระดับ สามระดับนั่นคือสองระดับ
แยกข้าวได้สามระดับเหมือนกันครับตะแกรงทุกอย่างสแตนเลสสามระดับ
อ่าสามระดับ อืม อ่า
มีระบบคัดพันธุ์ข้าวครับ
อันนี้คัดพันธุ์ข้าวนะครับคัดพันธุ์ข้าวได้
น่าเห็นไหมครับ กล่องสแตนเลสทั้งชุดเลย
ตอนที่ ตอนที่เราจะหว่านข้าวตรงนี้ก็จะมีการคัดพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะแบบ
อืม
ไม่ให้มีดอกหญ้าไม่ให้มีเมล็ดข้าวที่มันลีบนะครับตอบโจทย์กับการใช้งานผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเวลาใช้เครื่องสีข้าวก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเครื่องหัวบดเท่าไหร่คือถ้าเกิดว่าเราต้องการหัวบดราคาเท่าไหร่เราไปดูกันหมุนกัน
ใช่ครับ อืม อ่านี่ถ้ามีหัวบดก็
อ่าถ้ามีหัวบด
แนะนำรุ่นนี้เลยครับ
นี่มันก็จะเพิ่มเข้ามานะเห็นไหมครับเพิ่มเข้ามาปุ๊บนี่
ครับ อันนี้ number one super stainless นะ
อ่าหมุนเข้ามาครับนี่จะมีหัวบดมันจะแตกต่างกันตรงนี้นะครับไม่มีหัวบด
แตกต่างกันตรงนี้
หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ถ้ามีหัวบดราคาเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
หนึ่งพันเพิ่มเข้ามาแค่ สามพัน
แต่ถ้าใครอยากได้สีแบบนั้น
อือฮึ
ราคาจะถูกกว่าอีกนะ
อ้าวเหรอ
ซูเปอร์สแตนเลสแต่สีเทาแลมโบราคาเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเอง
ใช่ครับต่างจากเรื่องนั้นในรุ่นนั้นอ่ะพันเดียว
อ้าว อ๋อถ้าเราไม่เอาสีน้ำเงินแล้วเป็นสีเทาแบบนี้ราคาต่างจากรุ่นนี้แค่พันเดียว
ใช่ครับ พันเดียว
อ๋อโอเคเลยนะเนี่ยตอบ
ครับ สีข้าวได้คัดพันธุ์ข้าวได้มี
เป็นแบบนี้
กล่องนี่คัดเขาเรียกว่าร่อนก่อนสีข้าวร่อนก่อนคัดพันธุ์มอเตอร์ใช้สีแรงเท่ากันเลย
โอเคเลยนะ
เนี่ยฮะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเกิดได้เป็นภาคอีสานก็ส่งฟรีมีทีมช่างในเรื่องของการที่จะไปให้ข้อมูลในเรื่องของการแนะนำการใช้งานด้วย
ใช่ ใช่ในเขตอีสานนี่ส่งโดยทีมช่างจากบริษัทครับ ถ้านอกเขตอีสานเราก็ส่งฟรีเหมือนกันแต่ส่งโดยขนส่งเอกชน
อืม อืม
ครับ
โอเค
เสร็จเครื่องพร้อมใช้งานให้เลยครับ
โอเคถ้าใครสนใจรุ่นประหยัดก็ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแต่ถ้าเกิดเราต้องการแบบรุ่นที่มีหัวบดเพิ่มเข้ามาด้วยก็
ใช่ครับ อันนี้ครบสามฟังก์ชันหลักๆ สีข้าวคัดพันธุ์มีหัวบด
อ่าเพิ่มเข้ามาหรือถ้าเกิดเราต้องการสีแบบนั้นราคาถือว่าโอเคเลยลองสอบถามข้อมูลผู้ขายได้ก็จะลงข้อมูลผู้ขายใน
ครับ เพิ่ม ครับ
ด้านล่างคลิปไปกัน
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ
นะ
นี่มาใหม่ครับ
นั้นด้วยมีมาใหม่เอาลองดูมาใหม่สิ
อ้าว เมื่อกี้ใช้มอเตอร์สีแรงลำที่ได้เป็นลำหยาบนะทั้งสองเครื่อง
อ่า
แต่ตัวนี้พิเศษหน่อยครับ มามาดูใกล้ๆรุ่นชื่อรุ่นว่า number one turbo ครับ
อันนี้เป็น number one
number one turbo
ไซโลเขาใหญ่มากเลยนะ
ไซโลใหญ่มากมอเตอร์มอเตอร์จะเพิ่มขึ้นครับเป็นห้าแรง
ใหญ่มาก อืม
สีข้าวปั๊บได้รำละเอียดทันทีครับนี่ครับ
พอได้ทำละเอียดลงมาแบบนี้
นี่ได้รำละเอียดแบบนี้เลย เนี่ยโดยโดยทั่วไปเครื่องสีข้าวขนาดเล็กจะสีออกมาเนี่ยจะได้เป็นลำหยาบ
เป็นแบบนี้ ลำหยาบอันนี้คือละเอียดเลยสามารถที่จะให้บัวได้
ใช่แต่ ครับ
บัวกินได้บัวชอบเลยนะหอมๆแบบนี้
ครับละเอียดเลยฮะไม่ต้องเสียเวลามาบดอีกแล้ว
เลี้ยงปลานี่คือสุดยอดเลยหว่านลงไปปุ๊บไม่เหลือเลยโดยเฉพาะปลานิลปลาตะเพียนนี่กินดีมากตอบโจทย์กับการใช้งานโดยเฉพาะคนไหนที่ทำโคกหนองนาทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองรุ่นนี้ครับราคาเป็นไงครับรุ่นนี้
ครับ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคา save ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งครับเพราะไม่มีตัวคัดพันธุ์ข้าวนะอันนี้ร่อนก่อนสีข้าวตะแกรงแยกข้าวสารสามประเภทข้าวที่หนึ่ง สอง สาม
สามระดับเนาะ
มือปรับระดับยี่สิบระดับสแตนเลสราคาเพียงแค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ
สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่จัดโปรต้อนรับเทศกาลหรือว่าฤดูการเก็บเกี่ยวปีหกเก้าเลยครับนี่ นี่ฮะ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ Number one Turbo
โอเค
เนี่ยมอเตอร์ใช้ห้าแรง
ข้อมูลการติดต่อจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับ